1, 2, 3, 4.
ครับ โอเคครับสู้ๆครับ สวดครับพี่น้องอ่ะ มาลุ้นกันครับบัตร 1,720 บาทครับน้ำเดือดครับพี่น้องน้ำเดือดน้ำเดือด น้ำเดือดเอาแล้วครับเอาแล้ว มาลุ้นครับลุ้นครับ เดือดครับเดือดเดือดเป็นเดือดครับเอา เดือดเป็นเดือดครับพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วครับ ดึงบ่เขาครับพี่น้องดึงบ่เขา ดึงบ่เขาครับแต่ละคนดึงบ่เขาพี่น้อง <laughs> แต่ละคนดึงบ่เขาพี่น้องโอ้ปาตันกับพ่อปาตันเอา มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ย บ่อเดือดแห่งปีครับพี่น้องบ่อเดือดแห่งปี รุ่นเจียนตัวนี้เขาจักหางครับเอ้ยโอ้ย เขาจักหางพี่น้องเขาจักหางเขาสองเอ้ยโอ้ยโอ้
ตัวเดียวครับเดียวตัวเดียว
พี่น้อง นี่แหละครับจักโตครับพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา
เบิ้งครับผม เบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้อง
ฟังพุ่นกับบ่ธรรมดาฟังพี่กับบ่ธรรมดาเซียนโต้งครับพี่น้องเอ้ยดึงบ่ขึ้นแล้วครับผม <laughs> เอาดึงบ่ขึ้นครับโอ้ย
อุ้ยแต่ละเจ้านะครับผม
น้ำกระจายน้ำกระจาย โอ้
ของกันมากกับนี่ครับพี่น้อง เบิ้งตัวป่าพี่น้อง
จังหวะแรกครับพี่น้อง โถใส่ปลาใส่ปลา
ตัวป่าครับแต่ละเจ้าครับ
ใส่เศร้าโล ใส่เศร้าโลพี่น้องคนนะเช่นจอนี่ว่า ไผเร็วไผได้ครับไผเร็วไผได้ครับพี่น้อง <laughs> จังหวะนี้
ปลดผู้เดียวนะปลดผู้เดียวผู้ใดสิปลดก็ปลดไปผมจับแหไป
เอา
1 2 3 4
ทางพุ่นเป็นยังไง
ไอ้ลม
ทางพุ่นทางพุ่น
หาเลี้ยงปลาเขาก็จับ
ทางพี่กระคักครับ หนึ่งสองสามประมาณหาหางทางนี่ พูดนะพ่อยา
เออพยาครับ
ไปเบิ้งป่าย่าครับแหขี้มูกเป็นไง ป่าย่ากับบ่ธรรมดาครับผม ป่าตันกับบ่ธรรมดา นี่นะครับ ป่าตันกับบ่ธรรมดา เอาปลดบัตรตัวนี้ ปลดแล้วครับ ป้าตัว ช่วงนี้ปลดครับพี่น้องช่วงนี้ปลด มุมพุ่นกับบ่ธรรมดาพี่น้อง ปลดแล้วครับผม เอายังเดือดอยู่นะครับในน้ำยังเดือดอยู่นะครับ ปลายังบ่อนอยู่นะครับ นี่นะครับ ให้แค่คนเดียวครับซอยกันได้แค่คนเดียวครับ หว่านหนึ่งคนปลดได้หนึ่งคนครับพี่น้อง นี่ครับเดือด บ่อเดือดแห่งปีครับ
สุดยอดครับสุดยอด
<laughs> ดึงคนลงน้ำแล้วครับ
นี่ตัวนี้ละมันดึงผมไปมันดึงมาบ้าง
โอ้ ไงเลยต้น ปลาบึกเทิงบึกเทิงบิ๊กไหวครับพี่น้องเอา
ต้องดึงต้องดึงไว้ครับ ไอ้จอนจะปล่อยได้จอนระวังยังผม
เหมือนกัน เอา พูดแล้วครับโยนขึ้นโยนขึ้นแล้วพี่น้อง หา หกเจ็ด เจ็ดตัวตัวนี้เส้นตัวนี้ <laughs> บาทแรกครับพี่น้องเอา
เจ็ดตัวกันเหรอ
เจ็ดตัวครับ ฝั่งนี้ก็เจ็ดบ่ครับ
เจ็ดครับเจ็ดตัวครับ เจ็ดครับเจ็ด
<laughs>
เจ็ดครับ โอ้แปดไปฟังนั้น
เอาถืออยู่พี่น้องถืออยู่ นี่นะครับ สองตัว บิ๊กหวายสองครับ บิ๊กหวายสอง ทางพุ่นกับเขาเส้นตรงกับเขาพี่น้องเส้นตรงกับเขา
ตัวหนึ่งหรือสอง
เอา
ตัวหนึ่งหรือสอง
หนึ่งหรือสองครับมาลุ้นกันครับผมเอาแล้วเอาดึงขึ้นมาเอาหนึ่งตัวครับพี่น้องหนึ่งตัว <laughs> ป่าหญ้าเป็นไงเขาบ่ เอาดึงแล้วดึงแล้วป่าหญ้า เอา เขาครับพี่น้องเขา เฮ้ เอาออกหนึ่งเหลือหนึ่งว่าสั่นป่าตันของก็จังหวะสองครับพี่น้อง ถือหลายปลดบ่ไหว <laughs> เอาเสี้ยนบอมเสี้ยนบอม เอาอยู่ข้างหลังก็มี เอาเดือดเดือดเดือดอีกแล้ว เห็นหางแล้วพี่น้อง เอาปาตันกับเขาปาตันกับเขา เอาเขาทั้งสาม <laughs> ผมเห็นปีนออกแล้วบ่ เอาเซียนบอมน่าจะเข้าหลายตัว จังหวะนี้ครับพี่น้อง หมดแล้วครับทางพุ่นเขาแล้วครับ เอาปลาตันยังเหลือครับ สองตัวแล้วพี่น้องสองตัวเมืองทรง นี่ครับสามครับสามหรือสอง ฟังพุ่นกับธรรมดาพี่น้องฟังพุ่นกับธรรมดา เอาเดือดครับบัตร 1,720 บาทนะครับ เดือดกันสนั่นปั้นปืนครับ นี่ครับเซียนโต้งกับเดือดครับพี่น้อง มั่นครับพี่น้องมั่น นี่ครับ นี่ครับเซียนโต้งน่าจะได้10 กว่าตัวแล้วพี่น้อง บาทที่สี่ ถึงสู่บาทเขาสู่บาทครับผม เอา ถือมาสองนะครับบิ๊กไวสองตัวนะครับ เซียนบอมครับป้าดตัวเอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึด บึดจำบึดครับพี่น้อง เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวพี่น้อง <laughs> ป้าดยังบ่ทันเบิดอยู่ หมดแล้วครับคุณ เอาเซียนจอนนี่มาอีกแล้วครับพี่น้องไปก่อนเซียนจอนนี่พี่น้อง จังหวะนี้ครับเซียนจอนนี่ครับพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าครับห้า เอาปุ่นยังบอลอยู่ข้างหลังอีกยังมีอีกอยู่ เอา
เดือดครับเดือด
สุดยอดครับ หาตัว พี่นะนอนเอเดดอาลาดอยู่พี่ เต็มกับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดโถสุดยอดครับ เอา
นี่หาครับ
หาตัว เอาเสียตรงเอ๊บ ตกใส่หัวเลยบาดเท่านี้
หัวเลยบาด
<laughs> เอ๊บ
ขาดแล้ว มันต่ำอย่างเดียวมันมิดขาดครับ
เอายังเหลือยังเหลือ เหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัว
ที่ว่าไม่แหบเว้ย
เหลือสอง
หัวกระบาลสองเชียงนึง มาเปลี่ยนเพื่อนไหม
นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ บัตร 1,720 บาทครับ เดือดขนาดเลย ฟังพุ่นเป็นยังไง เขา สองหรือสามพุ่นนะ สองสาม เอาปลายากกับเขาพี่น้อง เอา โอ้หนึ่งตัวนี่ทางนี้น่าจะหลายกว่าครับพี่น้อง ทางนี้น่าจะหลายกว่าครับ นี่แหละครับ ออกซ้ำ <laughs> เอายังเหลือยังเหลือ ไปเร็วไปได้ครับจังหวะนี้ ความไว <laughs>
พูดนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บที่น้ำเส้นกบ
โอ้ยังเดือดอยู่น้ำยังเดือดอยู่ยังว่าท่านเบิด ฟังพุ่น
หายใจทั้งเหงือกครับเมื่อแล้ว
เอาดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วเอา เดือดคือเก่า หนึ่งตัวหนึ่งตัว ปลาบึกครับพี่น้องปลาบึกตัวนี้ ใส่ประมาณ20 โลครับ
เอาปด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 เอาอย่าห้องมันบ่เนี่ย
เบิด <laughs> เบิดแล้วเบิดแห้งแล้ว <laughs> ทางนี้บ่มีแล้วเอา พี่แล้วพี่น้อง นอนเต็มอยู่นี่ มีแต่ป่าอ้อยต้อยครับผม สุดยอดครับ มีอยู่มีอยู่ว่าสั่นว่า เอา พี่นะขึ้นมาแล้วพี่สอง สองพี่น้องสอง
โอ้ยออกตัวนึงโอ้ยออกตัว
ออกตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่งเอาฟังพุ่นก็ ขึ้นครับพี่น้อง <laughs> พี่ก็สอง <laughs> ปลา ตัว เต็มกะละมังแล้วพี่น้องเอ้ยเต็มกะละมังแล้วครับ พุ่นนะทางพุ่นก็คัก
เออทายแล้วลูก
ทางพุ่นก็เต็ม
อุ้ยคัก
พุ่นนะ นอนเต็มอาญะ เอาเขาอยู่ ปลาย่างเขาอยู่พี่น้องแหจีมูกทำงาน <laughs> อีกไหวครับตัวนี้ ใส่เกือบ9 โลโอ้ดีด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 ใส่หมู <laughs> เอา คนละครับนอนเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เอา ปลาตันเฮาพี่น้องมาจอบเบิ่งปลาตันครับมาไก่ก็มูครับ300 กิโลครับบ่ไกลปานใดดอกเพิ่นว่า เอ๊บ นี่ ปลาตัวพี่น่ะเต็มกระสังแล้ว
16 ตัวแล้ว
16 ตัว เอาพี่น้อง16แล้ว16 ตัวก็100 กว่าโลแล้วครับ เอามายังข้างพุ่น
เอาปล่อยก็มีบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย นอนอยู่เต็มพี่นะมีแต่ปลาครับพี่น้องมีแต่ปลาอ้อยต่อยได้อยู่พี่น้องได้อยู่ หนึ่งตัวครับ ปุ่นนะเซียนตรง มุมนั่นเอาคักยี่ดี คนละครับ เซียนตรงหนองบัวลำพูครับ3ตัว4ตัวคือเก่าหมานคือเก่า <laughs> มุมนั่น สุดยอดครับ
ป่วนอยู่แก่นั้นเบิดเลย
ต่อ <laughs> แกนั่นต่อ
ที่กบก็มาโยนใส่
ต่อ <laughs> เอาเซียนจอนี่ครับพี่น้อง ยังอยู่ครับยังได้ยังเข้าครับ
หวานขวมเลยที่กบตัวมันต้องคุ้มตัว
เอา คนเซียนอึ้งครับพี่น้อง เอาเหียหน่อยก็บ่ธรรมดาได้นี่ <laughs> เหียหน่อยก็บ่ธรรมดาครับจังหวะนี้
อย่าไปใกล้มันมันสิดิ้น
อึดอึด
ออกมาไกลๆปลา
ดึงขึ้นฟังเลย
ของไหม มันไหม
สองตัวครับพี่น้อง
มันของไหม
สองตัวสองตัว
แม่งแหกูนี่จะสิขาดบ่ขาด
โอ้มุมผุ่นกับว่าธรรมดาพี่น้องเอา
นับนี้หนึ่ง
ไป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 ยังบ่ท่านเบิดนะครับยังบ่ท่านเบิด ยังบ่ท่านเบิดครับ อีกสองปลายย่ากับเขา นี่ครับ อีกหนึ่งครับทางนี้ สองตัวครับพี่น้องสองตัว เขาอยู่
ต้นไม้ก็แห้งเลย
เบิ่งเอาเบิ่งอันนี้
โอ้ปลาบึกตัวนี้
แมน
ปลาบึกตัวนี้ไหม ใส่ประมาณน่าจะเกือบ30ครับตัวนี้ พวกเราครับทั้งปลาบึกทั้งบิ๊กไวครับ เอา ฟังพี่กับพี่ละครับโยนขึ้นโยนขึ้นครับ ผลงานครับเสี้ยนตรงหนองบัวลำพูครับพี่น้อง พี่ละครับ2 4 6 8 10 12 4 6ประมาณ20ตัวได้แล้วครับ นี่ครับประมาณเกือบ20ตัวได้แล้ว
โอ้เหลือแต่คู่เรามาไทยลงยูทูบอย่างดีเจ้าบ้านเฮีย
เสี้ยนจอนนี่กัน10กว่าแล้วครับ2 4 6 8 12เกือบ20คือกันครับนี่ครับ บิ๊กไวนะครับส่วนมากจะเป็นบิ๊กไวมีปลาบึกอยู่นะครับ มีปลาบึกอยู่ เอาปลาตันกับเขาพูดนะ ปลาตันเขาอยู่ เอาละครับ เอา อันนี้เมียนเขาอยู่บ่นี่นี่ก็เขาครับพี่น้อง เส้นบอมครับหนึ่งตัวครับ ผลงานครับผม บัตร 1,720 บาทครับ บ่อบันน้องแดงนะครับ จังหวัดหนองคายพี่น้องมานี่นะครับ ได้ผู้ละประมาณ200โลครับต่อบัตรนะครับ 1,720 นะครับได้ประมาณ200กว่าโลครับแต่ละคนครับ เป็นปลาบึกนะครับ ปลาบึกนี่ครับตัวนี้ครับใส่ประมาณ30โลครับที่เหลือก็จะเป็น ปีกหวายครับใส่เกือบ20โลได้ครับ แต่ละคนนะครับพุ่นละครับทางพุ่นก็ได้หลายนะปลาตันก็ได้ครับทางพุ่นก็เขียนไปยุพุ่นพี่น้อง เขียนไปยุพุ่น พุ่นละครับ เขียนรถไปแล้ว ปลาตันก็ต้องได้ถอยขึ้นไปครับพี่น้อง พุ่นละครับ อันนั้นก็นอนเต็มอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย นะครับเฉลี่ยกับผู้ละ ประมาณ200ขึ้นนะครับ200โลขึ้นนะครับบัตร 1,720 บาทถือว่าคุ้มค่านะครับผมมื้อนี้